นักลงทุนคนนี้ออกมาพูดกับคนทั้งโลกว่า
Cash is trash.
และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น นี่คือ RayDalio นักลงทุนผู้ก่อตั้ง Bridgewater Associates ซึ่งเป็นกองทุน Hedge Fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขาโด่งดังจากการวิเคราะห์ระบบเศรษฐกิจ และเชื่อว่าเงินสดเนี่ยไม่ควรถูกถือไว้เฉยๆ เพราะว่ามันจะเสื่อมมูลค่าลงเรื่อยๆ จากเงินเฟ้อ และไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะครับ WarrenBuffett นักลงทุนอันดับต้นๆของโลก ก็เคยพูดทำนองนี้เอาไว้เหมือนกันว่า
Cash is always a bad investment.
แม้ว่าเราจะไม่ได้เก็บเงินสดที่เป็นกระดาษไว้จริงๆ แต่เราก็เอาเงินสดไปเก็บไว้ในธนาคาร ก็แทบไม่ต่างกันเลย เงินของเราเนี่ยก็จะถูกเงินเฟ้อกัดกินจนเสียมูลค่าไปอยู่ดี ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำให้เร็วที่สุดก็คือเปลี่ยนเงินสดให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่มีโอกาสเติบโต ไม่ว่าจะเป็นทองคำหุ้นหรือคริปโต อันนี้ขึ้นอยู่กับความรู้ของแต่ละคน หากคุณยังไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนเนี่ย ผมก็มีแจกอีบุ๊กที่สรุปพื้นฐานการเทรดไว้หมดแล้ว ลิงก์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์ครับ และคุณก็สามารถนำความรู้เหล่านี้เนี่ยไปฝึกจริงได้เลยกับ เอฟ บี เอส บล็อกเกอร์ระดับโลกที่เปิดมาแล้วกว่า สิบหก ปี มีระบบเรียนรู้ฟรีและบัญชีจำลองให้คุณฝึกซ้อมแบบเสมือนจริง ที่นี่มีสินทรัพย์ให้เลือกกว่า ห้าร้อยห้าสิบ รายการ ครอบคลุมทั้งหุ้นจากตลาดชั้นนำทั่วโลก คู่เงินทองคำและน้ำมัน สำหรับใครที่อยากลองฝึกเทรดดูนะครับ คุณสามารถดาวน์โหลดแอป เอฟ บี เอส แล้วก็เปิดบัญชีด้วยตัวเองได้เลยผ่านในลิงก์ในหน้าโปรไฟล์ หรือว่าหากพร้อมจะเริ่มแบบจริงจังก็สามารถเปิดบัญชีจริงได้ทันที ค่าคอมมิชชั่นเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ spread เนี่ยต่ำสุดที่ ศูนย์จุดเจ็ด pip ต้นทุนการเทรดเนี่ยถูกมาก ที่สำคัญเนี่ยมีทีม support ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย ใครที่ได้ลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อย